กุ๊บกิ๊บเผยภาพสุดแฮปปี้วันตรุษจีน แต่หลุดโฟกัสใบหน้ายายทวด เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ ซึ่งจากที่ทราบกันว่าครอบครัวของกุ๊บกิ๊บมีเชื้อสายจีนด้วย ก็มีจัดเทศกาลตรุษจีนกันที่บ้าน กุ๊บกิ๊บก็ได้แจกอั่งเปาให้กับคนในครอบครัว อย่างยายทวดและคุณแม่ของกุ๊บกิ๊บ โดยสาวกุ๊บกิ๊บได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพคู่กับยายทวดและคุณแม่พร้อมเผยว่า Chinese New Year สองพันยี่สิบสอง ดิฟรวมมิตรตรุษจีนเมื่อวาน ยายทวดครบ หนึ่งร้อย ปีหลานให้ตังร้องไห้เลย ส่วนคนที่ไม่เอาอะไรไม่สนใครที่สุด จะเล่นแต่กับหมา ใครให้ซองก็ไม่เอา ถ้าเอาจะเอาทั้งปึกก็คือ แม่เป่าเป้ พี่เปาต้องคอยตามไหว้ ขอบคุณทุกคนแทนน้อง แสบมาก บอกเลยค่ะว่าภาพนี้เห็นแล้วก็ต้องร้องว้าว คุณยายทวดอายุ หนึ่งร้อย ปี แต่ยังดูแข็งแรงมากๆ ดูดีสุดๆไปเลย ต่างก็เข้ามาอวยพรยายทวดและคุณแม่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ